คุณเบิร์ดพาหลอนอยู่กับเราสวัสดีคุณเบิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่เจพี่แนนครับ
แต่วันนี้คุณเบิร์ตมากับเรื่องที่ชื่อว่าคนข้างทาง
อืม
ใช่แล้ว
ของเราป่ะหรือว่าถ่ายทอดมาจาก
เป็น รุ่นพี่เหมือนกันต้องย้อนกลับไปประมาณสัก10 ปีในช่วงนั้นผมเล่นดนตรีในผับที่อยุธยาครับ
เล่นตำแหน่งอะไรอ่ะ
ผมเป็นมือคีย์บอร์ดแล้วก็
ครับ
พี่คนเนี้ยเขาเป็นมือกลอง
อืม
ผมจะสังเกตว่าเขามาเล่นทีไรเนี่ยเขาจะใส่หมวกประจำเลยมันก็ไม่น่าแปลกหรอกครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นแฟชั่นของเขาผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้แบบว่าไม่ได้สงสัยอะไรมากจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะเราเล่นดนตรีเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งกินข้าวกันตอนหลังเลิก
อ่า ครับ
เขาถอดหมวกพอถอดหมวกแล้วผมเห็นว่าเอ้าหัวเขาโล้นผมก็เลยถามพี่เขาว่า
อืม
พี่ทำไมถึงโกนหัวล่ะครับพี่เขาถามผมว่าเบิร์ต เองเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าถ้าเองเชื่อพี่จะเล่าให้ฟังแต่ถ้าเองไม่เชื่อเรื่องผีพี่จะไม่เล่าเพราะว่าเดี๋ยวเองก็จะหาว่าพี่นู่นนี่นั่น
อืม อ่า
อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมเชื่อครับพี่ผมเชื่อผมชอบฟังเขาเล่าให้ผมฟังว่าก่อนที่เขาจะมาอยู่วงเดียวกับผมเนี่ยเขาเคยอยู่วงหนึ่งและเล่นอยู่ที่อยุธยาแต่
ครับ
อืม
บ้านเขาอะอยู่อ่างทอง
อืม
เขาจะต้องขับรถไปกับอ่างทองอยุธยาอ่างทองอยุธยาเขาจะเลิกเล่นดนตรีน่ะประมาณตี 2ถึงตี 3ช่วงเวลานั้นก็จะกลับบ้าน ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นประจำปกติแต่มีอยู่วันหนึ่งที่มันไม่ปกติ เขากลับบ้านเวลาเดิม
ครับ
ตี 1กับตี 2เขาก็ขับกลับอ่างทองพี่ คนที่สัญจรอ่างทองอยุธยาจะรู้กันดีว่ามันจะมืด
ปัจจุบันก็มืด
คือใช่ จะมีไฟหนึ่งดวงและก็ประมาณอีกสัก1 กิโลก็จะมีอีกสักหนึ่งดวงในตอนนั้นนะที่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาขับรถไปขับรถไปจนถึงระยะหนึ่ง เห็นคนยืนอยู่ข้างหน้าไกลๆ
อืม
เขาต้องขับผ่านเขาก็เพ่งมองมองไปมองไปว่าทำไมมายืนดึกๆดื่นๆก็มองมองไปจนถึงเห็นแน่ชัดเลยว่า เฮ้ย คนนี้มันไม่มีหัวนี่ว่ะเขาเลยโอ้โหโดนแล้วคืนนี้เขาก็เลยเหมือนประมาณมองตรงๆไปเพื่อที่จะไม่พยายามที่จะไปมองเพราะเห็นแล้วว่าเนี่ยน่าจะใช่แล้วเขาก็บอกว่าอยุธยาเบิร์ดน่าจะรู้อยู่ผมก็บอกโอ้โหเขาก็เลยขับพยายามขับผ่านไปพอขับผ่านไปเท่านั้นเขาก็เลยมองกระจก มองกระจกก็เห็นก็ยังยืนอยู่นะครับพี่ไม่มีหัว ยืนอยู่ ตรงไฟตรงนั้น
ครับ
ไม่ทันได้หายตกใจ พี่ก็บอกว่า ขับไปอีกสักพักหนึ่ง เจอยืนอีก เจอยืนอยู่อีก
อืม
เลยรู้เลยว่าคนเดิมแน่นอน
อ
เลย
อืมื
ม
เลยไม่ต้องรู้เลยว่าเข้ามาใกล้ๆนี่ ใช่ผีหรือเปล่าเขารู้เลยว่าแน่นอนใช่แน่นอนเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าพยายามคุมสติและขับรถผ่านไป
อืม
นึกภาพนะครับพี่เขาบอกว่าเขาขับรถยนต์อ่ะแล้วเอาหน้าไปแบบใกล้ๆพวงมาลัยเพื่อที่จะไม่ให้เห็นกระจก
อา
อ๋อ
เพราะว่าเขากลัวว่ามองกระจกแล้วดิเขาจะสติแตกแล้วขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
เขาก็เลยพยายามที่จะขับผ่านร่างนั้นอ่ะขับผ่านไปก็โอเคไม่ได้มองแต่ขับผ่านไปปุ๊บได้สักพักหนึ่งอ่ะ
อืม
เหมือนเขาได้ยินเสียงหลังรถ
อืม
เสียงดังตุบตุบตุบแต่ด้วยความคนตกใจอ่ะไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรเลยหันไปมองดูกระจกหลัง
ครับ
ว่ามันคืออะไรเสียงดังตุบตุบตุบปรากฏว่าเป็นร่าง ของร่างนั้นอ่ะที่ไม่มีหัววิ่งตามรถมา
อือ
วิ่งตามรถมาแล้วเขาบอกว่าได้ยินพี่อ่ะ เห็นเป็นอะไรที่ไม่รู้ในมือมันเอามาฟาดหลังรถพี่ดังตุบตุบตุบ
อืม
เขาถามเบิร์ดคิดว่าเป็นอะไร มันมืดพี่ไม่เห็น
หัวเหรอ
เออ
ผมบอกว่าพี่ชัดเลยหั
เออ
วแน่นอนเขาเลยบอกพี่ก็ไม่รู้เพราะมันมืดแต่พี่ตอนนั้นพยายามตั้งสติและพยายามขับรถกลับให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืม
เขาก็บอกว่าเขาก็พยายามขับขับขับจนถึงบ้าน พอจนถึงบ้านอ่ะ พอเขาลงจากรถปุ๊บเข้าบ้านได้ เข้าที่นอนเลยคุมโปงเหมือนเขาบอกว่าเขาคุมโปงเขาได้ยินแต่เสียงเมียเขาว่า พี่อะไรจะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่พูด
อืม
จนแฟนเขาว่าต้องไปขยับรถ เข้ามาในบ้านเองพอถึงรุ่งเช้ามาเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องหยุดงานเล่นดนตรีอยู่ประมาณ เป็นอาทิตย์อะครับเพราะว่าเขาเป็นไข้
อ
อืมื
ม
แล้วเขาบอกว่า เขาจับผมเขาอะ ผมเขาหลุดมาเป็นกระจุกกระจุกเลยครับพี่
อ
อื้อฮื
ื
อ
มที่บอกว่าจับไข้หัวโกรนก็เป็นแบบนี้เนาะ
ผมหลุด ใช่เขาบอกว่าผมหลุดแต่มันหลุดแล้วมันขึ้นไม่เหมือนเดิมอะครับเขาเลยต้องโกนดีกว่าเลยตัดสินใจเป็นการโกนไปเลยอะ
อ
เอือ
ม
เขาบอกว่านั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่เขา ต้องโกนผมแล้วเขาก็มาเล่าให้เมียฟังตื่นมาตอนเช้าแล้วก็มาเล่าให้เมียฟังว่าเขาไปเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาแล้วเมียเขาเล่าว่า
อืม
ก็ว่าอยู่ว่า ตอนขยับรถเข้าไปอ่ะเห็นมีคนอ่ะยืนอยู่หน้าบ้านก็คิดว่าเป็นเพื่อนพี่ก็กะว่าขยับรถเข้ามาแล้วและออกจากรถอ่ะจะไปเรียกเข้าบ้าน
อืม
พอออกจากรถมาปุ๊บเขาไม่อยู่หน้าบ้านแล้ว
เขาไม่อยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่เขาบอกว่าแฟนเขาบอกว่ามีหัวนะเห็นเป็นคนเลยหัวไม่ได้ขาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมมาแบบปกติ
อืม
ใช่เขาก็คิดว่าเป็นเพื่อนของพี่เขานั่นแหละสาเหตุที่ทำให้พี่ต้องโกนหัวตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับ
อ
อืืม
ม
อังคารคลุมโปง